ตกงานบ่มีบ้านอยู่ บ่มีงานทำ พ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดดีล่ะคะ กลับไปเมืองไทยบ่คะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่คะ ดอกไม้ดอกไหล ต้นไม้ต้นไหลกำลังป่ง อันนี้คือต้นพลัมค่ะ นี่คือดอกพลัมค่ะ ส่วนตรงนี้ก็คือต้นแพร แพรบ้านเฮาเอิ้นหยัง สาลี่เนาะ อันนี้คือต้นเชอร์รี่ค่ะ เห็นบ่ กำลังออก เข้าเรื่องความรู้สึกตอนที่ตกงานเนาะค่ะ <laughs> พี่น้อง ก็ตกงานอยู่เท่านี้ล่ะค่ะ เป็นหยังคือหัวค่ะ ก็สิเฮ็ดแนวใดได้เนาะ ตกงานแหละ ก็สิเฮ็ดแนวใดก็หัว ให้กำลังใจเจ้าของไปนี่แหละเนาะ เพราะว่าที่ทำงานเพิ่นปิดเนาะค่ะ พ่อพี่น้อง ทุกอย่างก็ปิดลง ทุกสิ่งทุกอย่างก็บ่มีผู้ใดรู้เนาะค่ะ พ่อพี่น้อง มื้อเขาสิปิดเขาก็มาบอกแล้วว่าเขาสิปิด ทุกคนก็ช็อก ทุกคนก็ตกใจกันค่ะ พ่อพี่น้อง เพราะว่าเขามาบอกล่วงหน้าประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละค่ะ พ่อพี่น้อง พวกยายกับตาฝรั่งก็จองตั๋วเครื่องบินสิไปเมืองไทยเนาะค่ะ พ่อพี่น้อง ว่าสิไปเมืองไทยเดือนกุมภาบ่ นี่แหละ เขาก็มาบอกล่วงหน้าอาทิตย์หนึ่ง พวกยายก็ต้องแคนเซิลทุกสิ่งทุกอย่าง แคนเซิลตั๋วเครื่องบิน จากอังกฤษไปกรุงเทพฯ จากกรุงเทพฯไปอุบลเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง พวกยายก็แคนเซิลเบิด ก็เสียเงินค่ะ สิไปจั่งใดจั่งซั้นนะ แต่ว่าเทื่อเพิ่นสิปิดก็ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ พนักงานเขาเจ้าก็บางคนก็ได้งานใหม่แล้ว บางคนก็ยังบ่ทันได้งานใหม่ ส่วนบัดยายก็ยังบ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่ เพราะว่าตาฝรั่งลาวยังเฮ็ดงานอยู่เนาะค่ะ พ่อพี่น้อง สิไปไสมาไสก็บ่ได้ ดึงกันจังจู้จังจะอยู่นี่ล่ะ ว่าปิด ปิดลงแล้วก็ยังคายาก เพิ่นมาขนเอาของเพิ่น ยายก็ต้องพากันหาเบิ่งบ้านใหม่เนาะค่ะพ่อพี่น้อง หาเบิ่งบ้าน หาซื้อบ้าน หาซื้อรถ เพราะว่าบ่มีบ้านอยู่ รถก็บ่มีค่ะ ก็เลยต้องซื้อบ้าน ซื้อรถเนาะค่ะพ่อพี่น้อง งานก็ยังบ่รู้คือกันค่ะพ่อพี่น้อง เอาให้มีที่พัก ยายกับตาฝรั่งก็วางแผนว่าสิพากันไปเมืองไทยก่อนเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ก่อนที่จะไปหางานใหม่ มาเริ่มต้นใหม่ ไปพักผ่อนก่อนจักคราว ไหว้พระขอพร ให้ได้งานดีๆ ก่อนเนาะค่ะพ่อพี่น้อง จั่งมาเริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวถ้ายายได้งานใหม่ ยายจะมาบอกเพื่อนๆ อีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ว่ายายได้งานอะไร สุดท้ายก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ฝากเพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้ว ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องยูทูบ Tui In UK 4289 ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ